Ice in my veins.
สวัสดีค่ะวันนี้เรามาที่ดองกินะคะ เราจะมาหาขนมอร่อยๆกินแล้วเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในกันดีกว่านะคะว่า เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขนมเยอะแยะมากมายเลยอ่ะร้านลานตานะคะ อันนี้มาดองกิเนี่ยไม่ได้มาแค่ครั้งแรกนะคะ มาประมาณ 2-3 ครั้งแล้ว นึกขึ้นได้ว่าเดี๋ยวจะมาถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆดูอะค่ะว่าบรรยากาศของดองกิเป็นยังไงเนาะหลายๆคนเขามีหลายสาขาด้วยนะเนอะแต่เรามาวันนี้เรามาดองกิที่ทองหล่อ ที่ทองหล่อนะคะ ก็บรรยากาศ มาในวันหยุดรถก็ไม่ติดมากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศ มันมีสองชั้น มันมีหลายชั้นนะ ชั้นนี้คือชั้นอาหาร แต่ข้างบนเนี่ยเป็นเครื่องสำอาง ซึ่งเราไม่ไปนะ เรามากินอย่างเดียว <laughs> เน้นกินแล้วก็รีวิวขนมต่างๆ นานานะคะ แล้วก็พวกซอสเครื่องปรุงเนาะ ในฐานะแม่บ้าน เลยต้องมาเอาเขาเรียกนะ ingredient เอาพวกซอสพวกอะไรพวก น่ากินมากๆอะไรเนี่ยกิมจิ กิมจิเอาไหม หัวไชเท้า ของโปรดคือกิมจิ ไหนยี่ห้อไหนอ่ะยี่ห้อไหนดี เต้าหู้ พอละพอละ พอละ น่ากินไปหมดเลยทุกคน โอ้ โอ้นี่ ชอบ เริ่มเยอะ นี่เป็นนมฮอกไกโด นี่เดี๋ยวจะไปทำอูด้งกินเองที่บ้าน เลยเอาเนี่ยแหละ อันนี้เป็นขนมปังที่อร่อยมาก อร่อยจริงๆ ขอบอก ถือว่ารีวิวไปเลยแล้วกันนะ แล้วก็ แซลมอนสุดโปรดนะคะ แซลมอนของคุณสามีนะคะ ขนมของคุณลูก แล้วเราได้อะไรอีก เราได้ ทาโกยากิ ขอบอกเหลือกล่องสุดท้ายที่ไปแย่งมา คือมันอร่อยมากทุกคน ทาโกยากิลูกชายชอบมากๆเลยสั่งมาแบบเป็นออเดอร์เลยว่าเธอคุณแม่เอามาให้หน่อย นะคะ แต่วันนี้คือแบบ ประมาณว่ารีบมารีบกลับนะ ก็เลยเอาเท่าของกินเท่าที่จำเป็นนะ แล้วก็มีอันนี้ด้วยจ้าที่รัก ขนมปังเนี่ยอร่อยมาก คือแบบมันเข้มข้นด้วยของช็อกโกแลตนะ เดี๋ยวเราค่อยไปกลับบ้านแล้วไปเดี๋ยวรีวิวให้ทีละอันเลยดีกว่าว่า มันเป็นยังไงเนาะ แต่โดยสรุปเนี่ย อาหารที่นี่อร่อยมาก ชอบชอบกับซื้อกลับไปกินแล้วก็ไม่ต้องเข้าครัวแล้วไง จบที่นี่นะคะ แล้วตอนนี้เรากำลังรอเครื่องดื่มอยู่ เป็นเครื่องดื่มที่ดิฉันชอบกินมากมาทุกครั้งก็ต้องกินนะคะ ร้านนี้เลย เป็นดองกิคาเฟ่นะคะ มันคือที่สั่งไปเนี่ยที่ชอบมันเป็นไอ้นี่ มันเป็น milk chocolate milkshake ซึ่งอร่อยมากทุกคน อร่อยสุดๆ คือ ถ้าคำนวณแล้วนะ แพงกว่าสตาร์บัคอีกไอ้ช็อกโกแลตตัวเนี้ยนะ แต่ว่าคุณภาพคับคั่งเนื่องจากเป็นนมฮอกไกโดไงทำ เราจ่ายเสร็จแล้วเดี๋ยวพนักงานเขาจะให้ถุงแบบนี้นะคะ ถุงแบบนี้แล้วก็ใส่ของกลับบ้าน อูมามิใช่ไหม ภาษาญี่ปุ่นอูมามิ <laughs> อร่อยสุดๆ ใครมาดองกิอย่าลืมแวะดองกิคาเฟ่นะคะ รับประกันความอร่อยไม่อร่อยให้มาเตะเลย <laughs> โอเค เดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนแล้วรีวิวคร่าวๆนะคะ ว่าดองกิสาขา ทองหล่อ เป็นประมาณนี้บรรยากาศก็ประมาณนี้แหละเขาแต่ว่าเขาเพิ่มสาขาเยอะแล้วนะมีมาบุญครองแล้วแต่เพื่อนๆสะดวกเลยนะคะ ว่าเพื่อนๆจะไปดองกิที่ไหนนะคะ วันนี้ลาไปก่อนลาไปด้วย เครื่องดื่มแสนอร่อย แล้วไม่ใช่อะไรจะไปจ่ายตังค์แล้วแล้วรีบกลับบ้านแล้วบ๊ายบายค่ะทุกคนเจอกัน EP หน้านะคะบ๊ายบาย